กราบสวัสดีชาวคนรักต้นไม้ครับผมและเช้านี้ เราก็พบกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้เราจะมาแยกกอครับ เจ้าหูช้างด่างเหลืองครับ ซึ่งตอนนี้ราคาก็ไม่ธรรมดานะครับผมด่างขาวว่าแพงแล้วครับ ด่างเหลืองก็มีหลักครึ่งหมื่นครับผม 3,000 ถึง 4,000 บาทครับผมนี่ครับ ช่างกล้องพาชมต้นแม่นะครับผม ดูครับต้นแม่แบบลายเหลืองมากชัดมากครับดูครับ ต้นนี้น่าจะมีหลักหมื่นแน่นอนครับผมแต่เราจะมาแยกกอครับนี่ครับ ลูกมันนะครับผมนี่ครับ หูช้างด่างเหลืองครับ หน่อมันครับผม ต้นนี้ให้ลูกดกมากครับ นี่ครับ เราจะไปแยกกอมันนะครับ เราก็จะขุดครับนี่ครับเจอรากแล้วครับผม เบาๆนะครับผมเบาๆนะครับ นี่ครับ ช่างกล้องซูมไว้นะครับผม นี่ครับเราจะแยกออกจากต้นแม่มานะครับ นี่ครับเจอรากแล้วครับ อยู่ลึกพอสมควรนะครับผม ไม่ใช่มือนะครับ นี่ครับ มันติดกับต้นแม่อยู่แล้วก็ จะได้หน่อมาแล้วครับ อุ๊บอุ๊บเบาๆนะครับผมเบาๆนะครับ รากขาดครับ แต่ก็ติดมาสองรากสามรากนี้ก็รอดนะครับผม แล้วก็ปิดแผลไว้ครับ เราก็จะไปปลูกกันเลยนะครับผมอย่างแรกนี่ครับ ถ้าเราออกมารากสองรากนี้ก็รอดครับผม นี่ครับใบนี้ด่างแต่ไม่ค่อยชัดนะครับ ช่างกล้องตามมาเลยนะครับ ก็เอาปูนแดงทาตรงแผลมันเช่นเคยนะครับ นี่ครับผม ปลูกง่ายครับหูช้างด่างเหลือง ต้นนี้ก็ด่างเหมือนกันครับแต่ด่าง นี่ครับเห็นปื้นไหมครับ ต้นนี้ก็มีประมาณหลัก 2,000 ขึ้นครับผม แล้วก็ใส่ดินที่เราผสมไว้เลยครับ รอให้แผลมันแห้งก่อนนะครับผม นี่ครับ ถ้าใครมีตู้อบก็อบก็ได้นะครับผมแต่ผมไม่อบมันก็รอดครับ แยกได้หนึ่งต้นแล้วครับผม นี่ครับ การแยกหูช้างด่างเหลืองเราแบบง่ายๆครับ ได้แล้วหนึ่งต้นครับผม คลิปนี้ใครเข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม กราบสวัสดีครับ